พี่น้องครับ คันแม่นควายบ่กินหญ้าแสนสิคมกับเขาหักเด้อ คันหมูบ่กินห้ำแสนติตีแม่นติตีกระดังเวอร์กับพี่น้องผม สุขสำบาย ดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกครับเหมือนคือเก่าเหมือนเดิม ใน ช่วง ตอนบ่ายๆมื้อนี้นะครับ ก็มีโอกาสมาพ้อพี่พ้อน้องนะครับย้อนความคิดฮอดคิดถึง พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงครูโคกบ่บุนี่นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูโคกนะครับบ่ลืมบุญลืมคุณทุกคอมเมนต์ครูโคกอ่านและก็ตอบทุกคนนะครับ ขอบคุณในกำลังแรงใจนะครับเอาพบพ้อกันมื้อนี้บ่เสียเวลาครับโอ้หลายยายห่าง ก็ขอแสดงความดีใจกับสาวลาวเปิดใจอีกสาวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสาวขึ้นใหม่วัยสิบเก้าปีนะครับอยู่ทั้ง บ้านดงบักแง้วสปป.ลาวครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับน้องแก้วนะครับเพิ่งเปิดใจไปบ่กี่มื้อ บ่ถึงเดือนมั่งนะครับก็มีผู้จับจองมองหา ที่นั่งในหัวใจเพิ่นได้เรียบร้อยแล้วครับ ได้ข่าวว่าเป็น คนไทยนะครับไปอยู่ต่างประเทศ ก็บ่ฮู้ว่าประเทศใดแต่เพิ่นลงข่าวออกมาเพิ่นว่าจังซั่นนะครับ ตามที่ยูทูบเบอร์ทั้งลาวไปสัมภาษณ์เบิ่งสัมภาษณ์นะครับเพิ่นพร้อมพร้อมว่าสิปิดใจ ปิดใจแล้วนะครับค่าดอง สองแสน ทองคำหนักสองบาท งัวควายไปเขาอีกตัวละมือเอ้ยตัวละอย่างละตัวนะครับ แล้วพร้อมสิดูแลครอบครัวเพิ่นว่าซั่นโอ้ยดีอกดีใจนำนะครับขึ้นเป็นห่วงเราอยู่น้องแก้วนะครับพี่น้องผมทางบ้านดงบักแง้ว เป็นเด็กน้อยเป็นตาฮักนะครับซื่อใสบริสุทธิ์นะครับก็มีหนุ่มจาก ต่างประเทศนะครับที่เป็นคนไทยล่ะไปอยู่ต่างประเทศนะครับ รับ เอ่อ จังไดล่ะคือก็คือใจเพิ่นอายุอานามกับประมาณห้าสิบหรือห้าสิบต้นๆแน่จังน้อยนี่ล่ะนะพอดีพอดีนะครับพี่น้องผม ทำงานอยู่ต่างประเทศว่าสันติมาสู่มาขอกันอ้าวดีโอ้ดีใจนำเด้อน้องแก้วคู่โคก็เป็นห่วงอยู่ นะครับ แต่ว่าขอขอภาวนานะครับ ให้ไปรอดกอดถึงนะครับ ไปรอดจอดถึงอย่าติต้มติตัวเด้อบ่าวทั้งต่างประเทศก็ได้ นะครับเป็นตะลิตนเนี่ยนะครับใส่ซื้อหาอยู่หากินหาเห็ดกะหมันครับเห็ดแนวกินก็เป็นว่าแต่เพิ่นว่า เหตุการณ์เหตุงานก็ได้ค่าดองเลยแพงแนวว่าแต่เพิ่นว่าก็บ่แพงหรอกครับสำหรับคนมักคนฮักกันนะครับใจจริง เป็นการพิสูจน์ใจกันนะครับแม่เพิ่นก็ป่วย ทางที่ดีโรงพยาบาลในประเทศไทยดีๆเนี่ยก็มีหลายหม่องบอนครับผ่าตัดแล้วบ่กี่มื้อกลับบ้านได้นะครับ ถ้าบ่เป็นโรคร้ายแรง เกี่ยวกับระบบ มดลูกนี่แหละครับของโรคผู้ยาผู้ยิ่งนะครับรักษาได้อยู่ดอกนะครับก็ดีอกดีใจน้ำเด้อ แต่ว่าที่สำคัญก็อย่าไปต้มไปตัวเพิ่นล่ะ หนุ่มต่างประเทศแต่เป็นสิ่งที่น่าสงสัยครับ บ่แม่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นเป็นผู้ใดนะครับย่านเป็นบ่าวจะเด็ดลูกพี่คู่โคกอยู่กับบ่จักเด้อที่เพิ่นผิดหวังจากน้องหนิง <laughs> ยังบ่หลาบบ่จำบ่บ่าวจะเด็ดก็ได้ก็เป็นบ่าวจะเด็ดก็ได้ แต่ก็บ่เป็นหยังครับมันต่างคนต่างคิดต่างคนบ่คือกันต่าง บ้านต่างเมืองนะครับก็อาจจะก็ น้องหนิงนี่เพิ่นเป็นคนที่ จังไดล่ะ เป็นคนเอ่อบ่แม่นน้องหนิงน้องแก้วนะครับเป็นเป็นคนซื่ออยู่ดอกนะครับเบิ่งเบิ่งแล้วก็ได้หาอยู่หากินต่อยเหลือครอบครัว ห่วงแม่ห่วงครอบครัวหลายว่าแต่ครอบครัวมีอยู่มีกิน ไผสิว่าได้ผู้บ่าวเฒ่าผัวเฒ่าเราก็บ่ว่าดอกนะครับขอแต่ดูแลครอบครัวเพิ่นได้นี่คือยอดกตัญญูครับเป็นตัวอย่างที่ดีในสาวลาวเปิดใจล่ะครับ บ่แม่นหลอกเป็นต้มเอากันนะครับผู้ลางคนก็ว่าเว้าน้ำเจ้าดีอยู่เอาซะแท้ก็บ่ ไปไปมาๆนะครับ ก็เลิกล่างเลิกล่ากันไปจักเป็นหนุ่มไทยหรือสาวลาวตัวกันแน่ นะเรื่องนี้มันเป็นดราม่าครับพี่น้องผมพิสูจน์ยากความรักของสองคน นะมันต่างคนต่าง ความคิดนะครับผิดพลาดความเบาต่อกันเล็กน้อยก็เข้าใจผิดกันก็ไปกันบ่รอดนะครับจังที่ก็มีดีใจนำนะครับสำหรับคลิปนี้บ่ได้เว้าแบบ จังไหนล่ะตอแหลดอกนะดีใจนำอีหลีก็ขอให้ ทั้งสองท่านทั้งสองคนนี่แหละ ไปถึงจุดมุ่งหมายคล้องรัก ไปชั่วนั่นแสนนานก็แล้วกันครับพี่น้องผม สำหรับหนุ่มไทยนะครับวัยสูงอายุ สี่สิบกว่าปีถึงหกสิบปีนี่ก็ถือว่าวัยสูงอายุเข้าไปสู่วัยที่สูงอายุแล้วครับ ถ้ายังหาลูกหาเมียบ่ได้เนื่องจากว่ายังเป็นโสดอยู่นะบ่ว่าที่ป๋าห้าง หรือพลัดพรากจากกันไปบ่มีวันกลับ ก็อย่าพึ่งน้อยอกน้อยใจอย่าพึ่ง สิ้นไร้ ไม่ตอกอย่าพึ่งเบิดความหวัง มีอีกหลายๆหม่องหลายบอนนะครับที่ครูโคกอยากแนะนำนะครับ ก็คือนอกจากสิได้ผู้ยิ่งถูกใจนะครับที่เขาบ่รังเกียจผู้สูงอายุแล้วนะครับ ว่าจะดูแลเขาได้นะครับแล้วก็รับผิดชอบครอบครัวนะ บ่รังเกียจกันทั้งสองฝ่ายมันก็สามารถไปกันได้นะครับ ถ้ามีคนคือน้องแก้วนี่หลายๆคนนะครับหลายๆเขต ความสมหวังที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าน้องแก้วเรา เป็นคนดีครับหวังแท้ๆที่สร้างสารสาครอบครัวบ่แค่ว่าที่คิดหลอกต้มเอาเงินผู้ใด ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยเหลือครอบครัวเพิ่นไปนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ทอดถิ่มไม่ตีเด้น้องแก้วก็ได้เพิ่นก็ยังเคารพนับถือ นะครับ ในน้ำจิตน้ำใจขอบุญขอบคุณไปทุกทุกท่านว่าถ้าเพิ่นว่าขอบอกขอบใจไปทุกทุกท่านนะครับ นั่นแหละก็คือน้ำใจนะครับ ส่วนคนที่สมหวังมันก็มีคนเดียวล่ะอย่าไปให้มีหลายคนเด้อน้องแก้วเอ้ยปิดใจก็คือปิดใจนะครับ หากบ่เป็นไปตามความเฮาคิดจังใดก็จังมาแก้ไขใหม่ในภายหลังก็แล้วกันเนาะ หวังว่าเคสนี้ที่บ่มีการหลอกการต้มกันดอกเนาะนะเอากำลังใจซอยทุกผู้คน ส่วนผู้ที่บ่ได้สมหวังนะครับผิดหวังครูโคกมีหม่องแนะนำครับสาวงามคือกัน ผู้ใดบ่อยากไปไกลนะครับ ไปแค่จังหวัดอุบลราชธานีข้ามด่านช่องเม็กนะครับไปนี่ไปจำปาสักปากเซ ลาวใต้ครับ แล้วก็ตรงไปที่ แขวงเซกองนะครับไปเบิ่งธรรมชาติที่สวยงามแถวนั้นเป็นดินแดนแห่งความหนาวเย็นนะครับ แม้นแท้ช่วงฤดูฝน อากาศที่ต้นแมกไม้นี่เขียวขจีนะครับห้วยน้ำลำธารแต่ว่าถนนไปยากเลยครับพี่น้องผม <laughs> เป็นธรรมชาติที่แท้จริง นะครับ ผู้คนอยู่แถวนั้นก็มีจิตใจที่ดีติด เมืองดานังประเทศเวียดนามพุ่นละนะอยากไปเมืองดานังก็ไปครับพี่น้องผม นะ เฮาบ่ได้เขาไปเลิกถึงขนาดนั้นดอกติดกันกับเมืองไอ้ จำปาเมืองปากเซจำปาสักออกไปหาเซกองนี่แหละพี่น้องผมบ่ไกลนะสำหรับผู้ที่อยู่ทั้งแถวอีสานใต้หรือ ประเทศไทยไปแวะอุบลราชธานี ไปที่อำเภอสิรินธรนะครับผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารเขาสิรินธรไปด้านช่องเม็ก นะครับแล้วก็ข้ามไปจำปาสักครับปากเซ บ่ไกลครับพี่น้องผมนะไป มองนี่ที่เป็น พวกเผ่าม้งก็มีครับเผ่าม้งเผ่าสาวดอย ปลูกกาแฟครับเป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่แห่งความเย็นนะความหนาวโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งนี่สิบ่ค่อยร้อนนะครับมันหนาว นะอากาศเย็นดีฤดูฝนนี่มีหมอกเลยครับหมอกตามภูเขานี่ปานทะเลหมอกเลยไผอยากไปเบิ่งธรรมชาติที่สวยงามอยู่ใกล้ๆเฮานี่เอง นะครับที่นี่ ถ้าผู้ใดอยู่ภาคเหนือก็ไปทิวทัศน์ทั้งภาคภาคเหนือของลาวและภาคเหนือของไทยมันที่ ติดชายแดนกันอยู่ก็ข้ามไปทางพุ่นก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ทาง ลาวใต้นะครับก็ไปเที่ยวลาวใต้นะครับไปเที่ยวจำปาสักปากเซ่นะครับ เห็นครูโคกเขียนเพลงอยู่หากสาวปากเซ่ก็แล้วแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยออกอากาศนะบ้านนี้ ไปถึงเมืองเซกอง นะพี่น้อง ไปเมืองดากจึงนะครับเส้นทางนี่โอ้ย ก่อนที่ออก ไปตามชุมชนบ้านนอกนี่ทางไประหว่างเซกองไปดากจึงนี่ที่เป็นสวยงามเลยเด้อครับมีกังหันลมนะมีแบบเพชรเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ล่ะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เป็นแลนด์มาร์คนะครับของเซกองเขาล่ะ ปลูกกาแฟครับพี่น้องผมปลูกกาแฟ นะสวยงามผู้สาวก็งามครับตามนี้ครับพี่น้องผมเดี๋ยวจะเอาขึ้นในเบิ่งนะ นี่คือสาวเซกองเพราะว่าที่เป็น น้องเปิ้นน้องพันมาล่า น้องแก้ว หลากหลายครับพี่น้องผมนะไปเบิ่งไปเที่ยวพี่วิวธรรมชาติที่สวยงามผู้คนอัธยาศัยไม่ตีดีแต่ว่าเว้ากันพี่น้องเอ้ย ต้องเว้า <laughs> เพราะว่าพวกม้งก็มีครับพออยู่แถวดอยนะ นะ ส่วนมากจะเป็นเผ่าเตียงนะครับบอนเผ่าตะเลียงเผ่าตะเลียงนะครับบอนเผ่ากะเลียงเนี่ยเผ่าตะเลียง เผ่าอย่างอีกแน่นอนอยู่แถวนั้นนะคู่โคกก็ลืมนะ งามครับ คนออกเป็น เอ่อออกเป็นมุ้ยหมวยจักน้อยดอกนะครับ ผู้แสผู้สาวนะผู้หุ่นดีผู้หุ่นบ่ดีกับปะปนกันไปละครับหน้าตาแสลมแช่มช่อยติดต่อกันเอาเองครับขันอยากฮู้ซื้อที่อยู่แต่อยากฮู้ว่าสาวใดเป็นสาวใดอยู่แขวงเซกองคู่โคกมีพันธมิตรสาย YouTube อยู่นำหันคือกันนะครับบ่าวไส้ ชนบทลาวนะครับ สามารถที่ ติดต่อมาหาคู่โคกก็ได้ต้องการจะได้เบอร์เฟซเบอร์ไลน์ของสาวใดบ่ว่าจะเป็นสาวแก้วสาวเปิ้นสาวพันมาลานะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับหรือสาวใดอยากได้นะครับเบิ่งคลิปไปแล้วนะ หรืออยาก อยากอยากจีบอยากเว้าอยากล้มนะกับสาวใดก็ติดต่อครูโคกมาเดี๋ยวที่เป็นสะพานใจให้ครับบ่เป็นสะพานบุญได้บานที่เป็นสะพานใจ จีบสาวลาวใต้นะครับนะคือสิบ่หลอกบ่ต้ม <laughs> ปานใดดอกมักกะว่ามักบ่มักกะว่าบ่มักอยากอายกะว่าอยากอายแล้วครับพี่น้องผมมีผู้บ่าวเฒ่าก็ได้ว่าเออสะดอกว่าพี่น้องผมอ้าวเบิ่งคลิปเบิ่งรูปกันไปนะครับนี่คือวิถีชีวิตชนบทลาวใต้ครับพี่น้องผมนะ เลยจับปลาสักไปนะครับมันติดเขาเขตเซกองเซกองแถวนี้ที่เต็มไปด้วย ห้วยน้ำ ลำธารภูผาป่าไม้แต่ว่าห้วยที่อยู่ไกลชุมชนอยู่ไกลชุมชนเพิ่นจังหน่อยเด้อครับเด้อ ตอน ไปอาบน้ำไปอาบน้ำห้วยเด้อครับใจน้ำห้วย น้ำกินนี่ใส่น้ำริน ตรงรองร่องตรงมาจากภูเขานะครับไหลเข้ามานะส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับยี่สิบ สามสิบหลังคาเรือนทางไปมาสัญจรลำบากนะครับการ คมนาคมไปสู่ชนบทนี่ไปได้ยากนะครับเจ็บป่วยมากนี่ใส่รถอีแท็กนะครับบ้านเฮารถไถเดินตามแล้วก็ใส่ตัวพ่วงหลังพ่วงท้ายอีแท็กเดินตามมัน เป็นรถไถแนวนั่นนะครับเอากันไปหาหมอแตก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 เต้นกระโดดกระดอนไปนะครับพี่น้องเป็นตะลี่ตนอยู่นะครับ ผู้โคกเบื้องตามคลิปแล้วโอ้จังไดสิไปรอดหายเจ็บถ้าเถื่อป่วยว่าท่านนะครับอ้าวผู้ใหญ่ไทยใจดีผู้ใดอยากเข้าไปซอยเหลือก็ไปเด้อครับพี่น้องผมครูโคกเป็นสะพานใจ ไปติดต่อเบิ่งอยากซอยเหลือกำผากำพ้อยอยากซอยเหลือผู้ อยู่ในดงในดอยนะก็ว่ากันนะครับพี่น้องผมนะติดต่อครูโคกมากก็แล้วกันนะครับนี่ไม่แต่ผู้สาวงามๆนะครับ ก็ เชิญชวนเนี่ยไปท่องเที่ยวนะครับมองมันติบ่ ศิวิไลหลายมองที่ยังมีความใสซื่อบริสุทธิ์
รีวิวเส้นทางจากตัวเมืองแขวงเซกอง
นะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติ มองที่เขาให้การต้อนรับเขาอย่างดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ
ไปเมืองดาจึง เป็นแนวใด
ปรากฏว่า
เบิ่งนำกันทุกคน
ด่านพรมแดนไทยลาวโดยเฉพาะแถวช่องเม็กครับ
และตลอดเส้นทาง โคกงามที่สำคัญ
เป้าแปนไปด้วย
เห็นกังหันลมนำอีกเพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้แต่ต้นจนจบเด้อ
นักท่องเที่ยวจากไทยเลยพี่น้องเอ้ย นะครับบ่ค่อยมี
เบิ่งจบแล้ว
มีกันหน่อยๆมุกดาหารก็เช่นเดียวกันนะครับซบเซาลงหลายเพราะว่าเศรษฐกิจไทยมันแย่ครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์ออกไป เด้อทุกคน และสำหรับเมืองดาจึงที่ว่าเส้นทางอยู่นี่ก็คือหนึ่งเมืองที่ว่านอนอยู่ในแขวงเซกองเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วก็ แม้กระทั่งแถวหนองคายนครพนม
เว้าเรื่องธรรมชาติก็ถือว่าที่สุดแล้ว
นะครับก็บ่มีค่อยไปมาหาสู่กันปานใด
และสำหรับเมืองดาจึงก็ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งในอนาคต
เงียบแล้วครับ แต่ครูโคกก็เลยมาโอ้เป็นตะลิตน
แน่นอนว่าต้องพัฒนาที่สุดเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
นะครับ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาว
ถ้าหากว่าบริษัทใหญ่เขาเจ้าไปพัฒนาเขตนั้น
ผู้ที่เพิ่นดีก็มีหลายผู้ที่เพิ่นให้ก็มีมาก
ก็เชื่อว่าในอนาคตแน่นอนต้องเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของแขวงเซกอง
นะครับ เขาก็เลือกไปมองที่เพิ่นมีอัธยาศัยดีนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวก
ถ้าว่าได้มา ก็ต้องบ่ลืมบ่พลาดกับเมืองดาจึงและ
บ่เอาเปรียบประชาชน
เพราะฉะนั้นแล้ว
นะครับบ่ว่าที่ชนชาติ
ถ้าว่าเพื่อนๆคนใดได้มีโอกาสลงมาทางภาคใต้หรือว่าได้มีโอกาสลงมาเที่ยวทางแขวงเซกอง
ประเทศใดเข้าไปก็ให้การต้อนรับบ่ได้รังเกียจเดียดฉัน มองหันหน้าไปเที่ยวแต่ก็มีบางแขวงถึงเจ้าหน้าที่มีอุดมการณ์อุดมคติที่บ่ดีกับ
ฉันอยากสิบอกว่าให้ทุกคนลองหาโอกาสจัดสรรเวลาตัวเอง ลองมาเที่ยวแขวงเซกองหรือว่าลองมาเที่ยวเมืองดาจึงเบิ่งฉันเชื่อว่า
ประเทศไทยก็มีอยู่ก็ยอมรับครับนะ พยายามเอาตัวรอดให้ได้โดยการที่ว่าทำผิดกฎหมาย
เมืองนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทุกคนตื่นตาและให้ทุกคนตื่นใจแน่นอน
นะครับบ่ทำผิดจารีตประเพณีให้เขาหัก
ซึ่งนอกจากวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์แล้ว
มีข้อกล่าวหาได้ถ้าผู้ใดที่ไปนะครับพี่น้องผม
ประชาชนคนเมืองเอง
ประเทศไทยมีผู้ทำ YouTube ออกหลายหม่องบอน
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าให้เราน่าศึกษาให้เราน่าเรียนรู้
นะครับ หลายช่องนะครับในการท่องเที่ยวประเทศไทยครูโคกก็บ่อาจสิไป
บ่ว่าวัฒนธรรมเขาเจ้า ก็มีเอกลักษณ์บ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกิน
ทะเยอทะยานไปแข่ง
วิถีชีวิตการเป็นอยู่
เป็นแสงหิ่งห้อยช่องน้อยๆ
และด้วยใจที่ว่าตัวเองมาสัมผัส
บ่บังอาจสิไปเหตุการณ์ท่องเที่ยวในประเทศไทยไทยได้นะครับหนึ่ง
รู้สึกว่าตกหลุมรักกับสิ่งที่ว่าตัวเองได้เห็นเลย
ความเป็นอยู่ของ
และสำหรับเส้นทางที่ว่านับตั้งแต่
ประเทศไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงน้ำมันมันแพง
ตัวเมืองของแขวงเซกอง ระยะทางฉันก็บ่มั่นใจว่ามันถือว่าเท่าใดแต่ว่าขี่รถมาก็อยู่ราวๆประมาณชั่วโมงนิดๆเส้นทางก็ถือว่าไปมาง่ายเลยทุกคน
ค่ากินค่าอยากนำ ไปแต่ละหม่องจะไปเบิ่งหม่องท่องเที่ยวมาให้พี่น้อง ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ก็
ถ้าว่าเพื่อนๆคนใดบ่มักวิ่งมักเมารถ
ต้องใช้ทุนสูงนะครับและเวลาพร้อมนะครูโคกก็บอกให้มีเวลานะครับ
ขี่บอกเลยว่าเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแน่นอน ยิ่งเราขี่รถมาสูงเท่าใด
อ่านี่แหละประเทศไทยก็น่าไปอยู่คือกันครับหลายหม่องบอนแต่ก็มีหลายช่องคนไปเฮ็ดมาแล้วโดยเฉพาะ
ยิ่งเห็นความงามของวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเมืองดาจึง และจุดที่เห็นอยู่นี่ก็คือจุดชมวิว
ทางโทรทัศน์นะช่อง
จุด
ใหญ่ๆจังซี่หรือ YouTube ช่องใหญ่ๆเพิ่นก็ไปเฮ็ด
ว่าคนขี่กายไปกายมาก็บ่เห็นเพราะว่าจุดนี้ทุกคนเราสิได้เห็น
สารคดีท่องเที่ยวไว้นะครับก็ไปติดตามชมทางพุ่นก็แล้วกันนะครับสำหรับประเทศไทยครูโคกยังบ่อยากไปเฮ็ดนะครับ
ทางโค้งขึ้นมาตีนภูแบบงามเลย แล้วก็สิได้วะสายตาแนมไปเห็นมุมกว้างของสายภู
เพราะว่าความเจริญมันไปถึงแล้วนะครับ
ที่ว่าเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวชอุ่ม
ธรรมดามนุษย์โลกก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับอยู่ผู้เดียวในโลกบ่ได้ดอกครับ
อันนี้คือจุดน้อยที่ว่าทุกคนบ่ได้เบิ่ง และขี่ลงมาทุกคนนอกจากวิวธรรมชาติก็มาเจอ
นะ คนเฮาต้องอยู่เป็นแบบสังคมนะครับ
บ้านความเป็นเอกลักษณ์อันนี้เห็นทำอิฐคิดว่าแต่เมืองสวิตเซอร์แลนด์ถ้าว่าบ้านเมืองเขาเจ้าตบแต่งสวยงามแท้โอ้โหติดเมืองเลยทุกคน
ต้องอยู่ ร่วมโลกร่วม สังคมกับผู้อื่น ที่ไปอยู่อย่างโดดเดี่ยวเปลี่ยวเอกาเนี่ยก็บ่ไหวครับคันสั้นคนกำลังเข้าไปอยู่ในคุกนั่นแหละครับเพราะว่ามันตัดขาดจากสังคม
และขี่มาอีกทุกคนเราก็จะได้เห็นกังหันลมใหญ่ๆแบบนี้ และก็อยากจะบอกว่านี่แหละสิเป็นบ้าน
นะไผก็บ่อยากเข้าไปกักกันอิสรภาพตนเองนะครับ
เมืองศรีวิไลของจังหวัดจึง เป็นแหล่งที่ว่าทุกคนอยากเห็นทุกคนอยากเบิ่ง
ดังนั้นอยู่ข้างนอก มีความเพลิดเพลิน
ซึ่งว่าปัจจุบันนี้ทุกคน
นะอยู่ผู้เดียวบ่ได้อย่างน้อย
ใช้กังหันลมเพิ่นตั้งกันกระจายตามสายภู
นะก็ต้องอยู่กับสัตว์สาราสิ่งล่ะครับ
ซึ่งว่าเวลาเราแนมไปเห็น
นะ
โอ้ยเป็นอีหยังที่แบบว่างามที่สุดทุกคน
อยู่กับไฮ่นาสาโทดูวิวธรรมชาติปลูกสร้างอิหยังไว้กับเบิ่งอันนั้นมีความสุขใจไปนั่นแหละคือมนุษย์ครับ
นี่เพียงตัวอย่างข้อยสิยกมาให้ทุกคนได้เห็นแต่ว่าตามจริงสูงใหญ่ยาวบ่อยากนึกภาพถ้า
ดังนั้น แม้นว่าครูโคกที่เป็นคนไทยนะครับแต่ว่าเป็นหยังคือเชียร์ให้คนไปเที่ยวลาว
เปิดอย่างเป็นทางการสิงดงามส่ำใดทุกคน และทั้งเบิดทั้งมวลนี่ทุกคน
บ่ได้เชียร์นะครับพี่น้องบอกว่าผู้ใดอยากไปเบิ่งธรรมชาตินะครับ
เป็นภาพบรรยากาศเส้นทางจากตัวเมืองเซกอง ขึ้นมาสู่เมืองู
ผ้ใดบ่มีหม่องไปอยากไปสปป.
จึง ก็สิเป็นประมาณนี้
ลาวก็เลยแนะนำหม่องมันเป็นตะเที่ยวหม่องตะเบิง
เพราะฉะนั้นแล้ว ย้ำอีกว่า ถ้าเพื่อนๆคนใดได้มีโอกาสมาแขวงเซกอง
ถ้าอยากไปจีบสาวก็เลยแนะนำว่าผู้สาวแขวงใดมันดี
เมืองจึง ก็เป็นอีกหนึ่ง
ลาวใต้ครับยังเชื่อใจได้นะครับเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเมืองนี้ดีหลายอย่างบรรยากาศ อาหารการกิน วิถีชีวิตประชาชนเขตนี้ที่สุดทุกคน
ก็มั่นใจในเจ้าหน้าที่นะมีความโปร่งใสนะครับ ทางแถวลาวใต้นะครับ บอกว่าที่เป็นเซกองอัตตปือจำปาสักนะครับพี่น้องผมก็ลองไปเที่ยวเบิ่งนะนะ ก็ลองไปเบิ่งนะครับ ส่วนในช่วง ช่วงกลางๆระหว่างแขวงสาละวันคำม่วน ขึ้นไปหาแขวง สะหวันนะเขตนี่พี่น้อง แถวนี้นี่ ธรรมชาติที่เป็นภูเขา ห้วยน้ำลำธารภูเขาป่าไม้บ่ค่อยมีนะครับพี่น้องผมเป็นไฮ่เป็นนาคือกันกับทุ่งอีสานบ้าน ประเทศไทยนี่แหละนะครับนะอยู่แถวๆนี้นะแต่มีแต่ว่าเนี่ยมันดีกว่ากันก็คือยังมีกบมีเขียดมีลูกฮวกอยู่ครับนะมีเห็ดผอ มีดงป่าไม้ให้ไปเก็บอยู่ครับนะแต่ประเทศไทยเหี่ยนเปลี่ยนไปเลยนะครับผมมีต้องไปรับซื้อมาจากกัมพูชาและก็ลาวทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยราคาก็เพิ่มสูงขึ้นบักหลายใหญ่ นะครับเห็ดผอกำลังออกเห็ดละโงก เห็ดอีหยังเนี่ยตัวเห็ดอีหยังเนี่ยนะครับกินได้ก็เจ้าหูจักไปหรอกก็เจ้านำมาขายนะครับโดยเฉพาะแถวท่าอุเทน นะครับ หรือนครพนม นะ ที่ เป็นด่านผ่อนปลนให้เที่ยวไปเที่ยวมาข้ามแม่น้ำโขงมาเปิดตลาดนะบาง มองก็เปิดแต่วันอังคารวันพฤหัสบางมองก็เปิดวันศุกร์วันเสาร์ที่ละเที่ยวไปเที่ยวมาเอาของป่ามาสู่มาขายนะก็ขายดีด้วยนะครับพี่น้องผมเพราะว่าอยู่ทางสปป.ลาวยังมีธรรมชาติ แล้วก็บ่มีสารเคมี นะเก็บเห็ดก็กินได้เก็บตั๊กแตนเขียดโม่อึ่งมาขายกันสนั่นแหละครับพี่น้องผมเออเหล่านี้เป็นต้น เออมันยังเป็นธรรมชาตินะครับผู้โคก็เลยแนะนำว่าถ้าผู้ใดบ่เคยพบเคยพ้อจะอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งครับและแนะนำในแขวงที่มันดีๆ แขวงที่ยังรักษาธรรมชาติไว้ได้นะครับ แขวง <coughs> ขออภัยครับ เมืองปากเซแขวงจำปาสักอยู่แถวแขวงจำปาสักมันจะมี อ่า ภูเขา มีห้วยน้ำลำธารครูโคกเคยไปกับแถว อ่าน้ำตกตาดโตน เอ้ยไอ้น้ำตกยังก็คอนพะเพ็งบ่เป็นตาดโตนน้ำตกคอนพะเพ็ง ตาดผาส้วมตาดฟานนะครับ อ่าวัดภูนะที่ครูโคกเคยไปนะครับป่าไร่กาแฟนะครับที่ติดกันกับเมืองเซกองแขวงเซกองไปทั้งพุ่นละออกไปทั้งพุ่นละไปปากซองนะครับแดนกาแฟแดนหนาวนะครับ แล้วนี่แหละครับครูโคกก็เคยไปนะครับแถวนี้ก็ก็ธรรมชาติก็ดีนะครับ แล้วก็ตามที่ไปมาบ่ค่อยมีปัญหากับเจ้าหน้าที่นะครูโคกก็ได้นะครับ แต่พี่น้องก็อย่าได้ไปตื่นตระหนกจนเกินไปก็เลยว่าผู้ผู้ใดอยากไปเที่ยวก็เลยแนะนำหม่องที่ครูโคกเคยไปเที่ยวแล้วว่าบรรยากาศมันดีผู้คนให้การต้อนรับนะครับ ให้การต้อนรับดีแต่พยายาม ฟังภาษากันเนี่ยมันหูเรื่องนะครับ ลางเทื่อความเว้าซื่อหลายเนี่ยมันกินใจ มันกินใจฟังไทยก็ได้เด้อย่างเช่นคำว่าเฮาจังซี่ เด็กๆเด็กน้อยเว้ากับผู้ใหญ่สิเอิ้นว่าเฮาเอิ้นเจ้าของว่าเฮานี่เขาหมายถึงว่าพวกเขาหมายถึงครอบครัวหรือตัวเขาเองนะครับเป็นตัวแทนเฮาจะบอกว่ามาเว้าในประเทศไทยเด็กน้อย อายุสิบห้า สิบหกปีเป็นวัยรุ่นนะครับไปเว้ากับรุ่นยี่สิบ สามสิบปีหรือไปรุ่นยี่สิบปีนี่ไปว่าว่าเฮาเฮานี่ก็ห่วยหงายกินนั่นแหล้วครับพี่น้องผมเออมันเป็นแนวนั้นถือว่าบ่เคารพนะนี่คือวัฒนธรรมการใช้ภาษาต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวที่ไปคัดมองของใจกันเอาเองนะครับพี่น้องผมดังนี้เป็นต้นนะครับนี่แหละนุ่มใหญ่ผู้ผิดหวังทั้งหลาย <laughs> ผู้ยังบ่สมหวัง ตามครูโคกไปในคลิปหน้าเดี๋ยวครูโคกสิพาไปเที่ยวเบิ่งเอ่อเอา เรื่องจริงมาบอกให้ฟังนะครับว่าไปเที่ยวยังไงปลอดภัยนะไปเที่ยวยังไงท่านจังสิสมหวังบ่ถูกหลอกถูกต้มอยู่แขวงใดมันดีนะครับ ก็ มาพอพี่พ่อน้องนะครับตามนี้พี่น้องผมตามภาษาผู้เฒ่าบ่มีเวียกครับนะพี่น้องผม มีอยู่ดอกเวียกอะไร หลายปวด <laughs> นะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บอยู่เก็บกินนัวทุกผู้คนนะครับ ดีใจสำหรับคู่ที่สมหวังนะครับรักข้ามโขงนะ เสียใจสำหรับผู้ที่ปวดร้าว นะผู้ที่บ่สมหวังรักขมขื่นสะพานหักรักร้าว <laughs> สะพานข้ามไทยลาวนะครับก็จะไปเสียอกเสียใจครับเออ ผู้หญิงเมืองไทยและมีมากนางนาแผ่นดินไม่ไรเท่าใบพุทรา คุณพี่คงจะหาแฟนใหม่ได้ดี นั่นแหละครับเขาว่า <laughs> พี่น้องผม ใจเย็นๆครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้ละคิดฮอดครูโคกก็กดติดตาม เอ่อมีตนครูโคกกดไลค์นะให้กำลังใจกดแชร์ในเด้อพี่น้องผม อำลาพระจากสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับผม